ที่นี่ค่ะพูดถึงสงกรานต์ในหลายๆจังหวัดนะคะก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเพราะฉะนั้นการคุมเข้มในการท่องเที่ยวก็ต้องมีนะคะเดี๋ยวเราไปแลกแขกกระบี่กันค่ะซ่อนชนภาคสามนะคะรวมกับเจ้าถากระบี่ค่ะก็ได้คุมเข้มเรือโดยสารเรือนำเที่ยวในช่วงวันหยุดสงกรานต์ค่ะเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามหรือว่าซ่อนชนภาคสามค่ะก็ได้รวมกับเจ้าหน้าที่เจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ได้ตรวจสอบเรือโดยสารนำเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลค่ะไม่ว่าจะเป็นเขตอุทยานแห่งชาติทานโบคอรณีบริเวณหมู่เกาะฮองแล้วก็เขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีบริเวณเกาะปอดาทะเลแวกอ่าวไรเลแล้วก็จุดดำน้ำดูปะการังในช่วงของวันหยุดยาวสงกรานต์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะพบว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปใช้บริการเป็นจำนวนมากเลยค่ะเฉลี่ยไม่ต่ำว่าวันละหมื่นคนนะคะก็ได้มีการทำการตรวจสอบว่ามีอุปกรณ์ช่วยชีวิตไหมมีเสื้อชูชีพประจำเรืออยู่ในสภาพพร้อมครบตามจำนวนผู้โดยสารรวมไปถึงมีการตรวจสอบใบอนุญาตใช้เรือนะคะไม่ว่าเป็นเรือโดยสารนำเที่ยวใบอนุญาตกัปตันช่างควบคุมเรือผู้ที่ทำงานในเรือพร้อมทั้งมีการกำชับด้วยค่ะว่าห้ามเรือบรรทุกผู้โดยสารเกินว่าที่กำหนดเด็ดขาดแล้วก็เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการค่ะประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสวมใส่ชูชีพขณะโดยสารอยู่บนเรือเพื่อความปลอดภัยเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่ไปเที่ยวนะป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำในช่วงสงกรานต์นั่นเองแหละค่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ